สวัสดีครับ ผมณภัทร อัจฉริยวงศ์นะครับ เป็นนักศึกษาภาควิชาเครื่องกล ชั้นปีที่ 4 ครับ รหัส 6113004 วันนี้ผมจะมาพูดข้อมูลคร่าวๆนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสไปฝึกงาน ที่โรงไฟฟ้ากัลฟ์ JPUT ครับ
โดยในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมานะครับ ผมได้มีโอกาสไปฝึกงานที่โรงไฟฟ้ากัลฟ์ JPUT ในแผนก Maintenance โรงไฟฟ้ากัลฟ์ JPUT นะครับ เป็นโรงไฟฟ้าในเครือบริษัทกัลฟ์ ตั้งอยู่ที่นิคมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยโรงไฟฟ้าแห่งนี้เป็นโรงไฟฟ้าประเภท IPP หรือ Independent Power Producer ซึ่งมีความหมายก็คือเป็นโรงไฟฟ้าที่มีกำลังการผลิตขนาดใหญ่ และขายไฟฟ้าให้กับกฟผ.มีกำลังการผลิตทั้งสิ้น 1,600 เมกะวัตต์ และเป็นโรงไฟฟ้าประเภทพลังงานความร้อนร่วม หรือ Combined Cycle โดยใช้เชื้อเพลิงหลักเป็นแก๊สธรรมชาติ และมีเชื้อเพลิงสำรองคือน้ำมันดีเซล
รูปแบบการดำเนินงานของสถานที่ฝึกงานนะครับ บริษัท กัลฟ์ เอเนจี ดีเวลลอปเมนต์ จำกัด เป็นหนึ่งในผู้ผลิตพลังงานชั้นนำของประเทศ รวมไปถึงจัดหาและจำหน่ายก๊าซธรรมชาติ โดยมีกลุ่มลูกค้าเป็นทั้งทางภาครัฐและเอกชน มีโครงสร้างธุรกิจหลักแบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม ได้แก่ ธุรกิจผลิตไฟฟ้า ธุรกิจก๊าซ ธุรกิจพลังงานหมุนเวียน ธุรกิจพลังงานน้ำ และธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค โดยโรงไฟฟ้ากัลฟ์ JPUT ที่ผมได้ไปฝึกงานมานะครับ เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจประเภทผลิตไฟฟ้า ซึ่งทำการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติ และมีสัญญาซื้อขายกับกฟผ.เป็นจำนวน 1,600 เมกะวัตต์
ข้อดีของสถานที่ฝึกงานนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเป็นโรงไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ มีอุปกรณ์และระบบให้ศึกษาได้เยอะนะครับ ดังนั้นจึงได้รับความรู้เยอะตามไปด้วย อย่างที่สองนะครับก็คือสังคมในการทำงานดี พี่เลี้ยงเป็นกันเองนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือตลอด อย่างสุดท้ายนะครับก็คือเปิดกว้างให้พนักงานและเด็กฝึกงานทุกคนนะครับ ได้แสดงความคิดเห็นของตัวเอง เพื่อนำไปพัฒนาบริษัทต่อไปครับ ส่วนข้อด้อยของบริษัทนะครับ อย่างแรกก็คือการที่เป็นโรงไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ การทำงานเนี่ยจึงไม่สามารถผิดพลาดได้ จึงมีโอกาสได้ลงมือทำงานด้วยตัวเองนะครับน้อย อย่างที่สองนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยงานที่ทำนะครับจะเป็นงานประเภทรูทีนครับ ก็คือไม่ค่อยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำสิ่งใหม่ๆ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือไม่ได้ใช้ทักษะทางด้านโปรแกรมครับ แล้วก็ภาษา งานที่ได้รับมอบหมายในการฝึกงานนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดทำให้ที่ฝึกงานนะครับ ให้ทำงานแบบ work from home 100% นะครับ โดยงานที่ผมได้รับมอบหมายนะครับ จะเป็นการศึกษาความรู้ด้วยตนเองในหัวข้อที่สนใจ โดยในทุกวันนะครับ จะต้องตั้งเป้าหมายว่าจะศึกษาเรื่องอะไรนะครับ และนำความรู้ที่ได้ศึกษามาเนี่ยมานำเสนอให้พี่เลี้ยงฟังในช่วงเย็นของทุกวันครับ
นอกจากนี้นะครับผมยังได้รับมอบหมายงานนำเสนอ โดยจะเป็นการนำเสนอออนไลน์นะครับให้ Plant Manager และก็หัวหน้าฝ่าย Maintenance ฟังครับ ผ่านทางโปรแกรม Microsoft Teams โดยหัวข้อที่ผมได้เลือกมานำเสนอนะครับ ก็คือ Power Plant Overview และมีหัวข้อพิเศษนะครับ คือเรื่อง Steam Turbine ครับผม
โดยนี่นะครับจะเป็นตัวอย่างงานนำเสนอที่ผมได้ทำการนำเสนอนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 88 สไลด์ครับ โดยหัวข้อที่ผมพูดถึงในส่วนของ Power Plant Overview นะครับ จะมีเรื่องวัฏจักรในโรงไฟฟ้า การเพิ่มประสิทธิภาพให้วัฏจักรครับ Major System ในโรงไฟฟ้าครับ โดยในหัวข้อนี้นะครับ จะประกอบด้วยหัวข้อย่อยคือเรื่อง Gas Compressor Gas Turbine Boiler หรือ HRSG นะครับ Condenser แล้วก็ Steam Turbine ครับ และเรื่องต่อมาที่ผมพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องระบบน้ำในโรงไฟฟ้าครับ ซึ่งผมได้พูดหัวข้อย่อยในเรื่องนี้นะครับ จะเป็นเรื่อง Closed Cycle Cooling Water ประเภทของน้ำที่ใช้ในโรงไฟฟ้า ระบบบำบัดน้ำดิบ และบำบัดน้ำเสียของโรงไฟฟ้าครับ และในส่วนหัวข้อของ Steam Turbine นะครับ ผมได้นำเสนอเรื่องส่วนประกอบหลักของ Steam Turbine และการทำงานของแต่ละส่วนประกอบครับ และก็ได้ทำการอธิบายการทำงานของระบบ Auxiliary System นะครับของ Steam Turbine ซึ่งประกอบด้วย Lube Oil System Control Oil System Gas Seal Steam และ Turning Gear ครับ นอกจากนี้นะครับ ยังได้นำเสนอเรื่องระบบ Steam Bypass Operation และเรื่องสุดท้ายที่ผมได้นำเสนอนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการ Start Up และก็ Shutdown Steam Turbine ครับ ความรู้ที่ผมได้รับนะครับ นอกเหนือจากที่อยู่ในงานนำเสนอ ผมยังได้เรียนรู้เรื่องปั๊มน้ำนะครับ และได้รู้เรื่องการแยกประเภทของปั๊ม ส่วนประกอบของปั๊มนะครับ การทำงานของปั๊มแต่ละชนิด การติดตั้งปั๊ม การตรวจสอบปั๊ม สาเหตุการเสียหายของปั๊ม และการซ่อมบำรุงปั๊มครับ นอกจากนี้ผมยังได้เรียนรู้เรื่องการสั่นนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ของการเสียหายของเครื่องจักร โดยได้เรียนรู้เรื่องสาเหตุการสั่น การตรวจสอบการสั่น การซ่อมบำรุงเมื่อเครื่องจักรเนี่ยเกิดการสั่น และนอกจากความรู้ทางทฤษฎีนะครับ พี่เลี้ยงยังได้นำเคสการทำงานจริงมาสอนด้วยครับ เช่น
การออกแบบปั๊มนะครับ เพื่อมาแทนที่ Circulating Pump ในระบบ Closed Cycle Cooling Water ซึ่งในตอน shutdown นะครับ Circulating Pump เนี่ยจะทำงานทุกๆ 8 ชั่วโมง ซึ่งทางพี่ที่ฝึกงานนะครับ เห็นว่ามันเป็นการ over requirement เกินไป ที่ต้องสตาร์ทปั๊มตัวใหญ่นะครับ เพื่อมารองรับ heat load ที่ไม่ได้สูงมากในตอน shutdown พี่ที่ฝึกงานนะครับ จึงทำการคำนวณและออกแบบปั๊มและการเดินท่อใหม่นะครับ เพื่อมาใช้แทน Circulating Pump โดยใช้เป็นปั๊มจุ่มนะครับที่มีขนาดเล็กลงค่อนข้างมาก ซึ่งค่าปั๊มรวมค่าติดตั้งท่อนะครับ ลงทุนเพียงแค่ 650,000 บาท แต่สามารถประหยัดได้ถึงประมาณปีละ 1,200,000 บาทครับผม เคสต่อมานะครับคือทางโรงไฟฟ้าเนี่ยพบว่า positioner ของวาล์วนะครับ fail ซึ่งทำการตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่า LP stream นะครับรั่วไปโดน positioner จึงทำการแก้ไขโดยใช้วิธี online stop leak นะครับซึ่งเป็นการอุดรอยรั่วโดยการใช้ clamp ล็อกบริเวณรอยรั่วและอัด compound เข้าไปบริเวณ clamp นะครับจึงทำให้ไม่ต้อง shutdown ระบบ เนื่องจากการ shutdown ระบบนะครับอาจทำให้เกิดค่าเสียโอกาสวันละหลายล้านบาทครับผมและยังมีอีกหลายเคสมากๆนะครับที่พี่เลี้ยงนำมาสอนผมในช่วงการฝึกงาน
การนำความรู้ที่เรียนมานะครับมาใช้ในการฝึกงาน ผมได้ใช้ความรู้จากวิชาเทอร์โมไดนามิก 1 นะครับและเทอร์โมไดนามิก 2 ซึ่งช่วยมากๆในการทำความเข้าใจวัฏจักรต่างๆนะครับที่อยู่ในโรงไฟฟ้า ต่อมานะครับวิชา Vibration เนื่องจากเครื่องจักรที่มีการเคลื่อนที่ทุกชิ้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดการสั่น ซึ่งในโรงไฟฟ้าก็เช่นกัน วิชานี้จึงช่วยให้เข้าใจการสั่นของเครื่องจักรต่างๆนะครับ และวิธีการแก้ไขการสั่น แล้วผมก็ยังได้ใช้วิชา fluid นะครับ วิชานี้ช่วยให้ผมเข้าใจการไหลของ fluid ในท่อมากขึ้น รวมไปถึงทำให้เข้าใจเรื่องการออกแบบขนาดของปั๊มและท่อนะครับ การนำความรู้จากที่ฝึกงานนะครับไปใช้ในงานทางวิศวกรรม ความรู้เรื่องปั๊มและการวางท่อนะครับ ช่วยให้ในอนาคตเนี่ยผมสามารถทำงานทางวิศวกรรมในสายการวางท่อและการติดตั้งปั๊มได้ครับ โดยไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่แค่ในโรงไฟฟ้านะครับ เช่นในสายก่อสร้างหรือว่าสายโรงงานครับผม หรือการนำความรู้เรื่องการสั่นนะครับ ไปใช้ประกอบอาชีพในสายซ่อมบำรุงในอนาคตครับ เพราะว่าเครื่องจักรอื่นที่ไม่ได้อยู่ในโรงไฟฟ้านะครับ ก็สามารถเกิดการสั่นได้เช่นเดียวกันครับ
ข้อเสนอแนะนะครับ อยากให้เพิ่มวิชาทางภาคปฏิบัติมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ